พี่คะเอากระเพราหมูสับจานหนึ่งค่ะรอแป๊บพี่คะหนูเอากระเพราหมูสับเผ็ดน้อยค่ะครับ รอหน่อยนะนี่ก็ไม่ได้จะเล่งเลยนะคะพูดเหมือนจะดุเลยก็ไม่ได้ดูนี่พูดปกติค่ะอืม กินกับสาหร่ายาบันเข้ากันสุดๆมีโปรซื้อสองแถมหนึ่งด้วยสั่งเพิ่มดีกว่าเออพี่คะหนูขอซ่อมใหม่ได้ไหมคะพูกไงค่ะขอบคุณค่ะ พ่อคาเขาดุดเนาะในแอปพขาก็รีวิวดีนะมีแต่คนบอกว่าอร่อยหรือว่าปากเขาอาจจะไม่ดีแต่ใจดีมั้งอ,อินทาอะไรชั้นเปล่าะ ฮัลโ,โ,โหลพี่คะฉันสั่งกระเพราไข่ดาวไปแต่ไม่ได้ไข่ดาวมาลืมหรือเปล่าคะ S <S <S ข้าวอร่อยแต่เจ้าของร้านขี้เวียงโทรไปบอกว่าลืมไข่ดาวตอบกลับมาว่าก็คนเยอะเข้าใจกันบ้างดิไม่มีคำขอโทษเลยคะ่ะต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ กันร้านแกติดเพจตลาดอีกแล้วนะผมก็ทำร้านคนเดียวอะ่ะมีใครเข้าใจบ้างหรือปล่าลูกค้าเขาไม่รู้หรอกว่าแกเหนื่อยเขาถือว่าเข้าใจตังแล้วแล้วโดนแกใส่น้ำเสียงแบบนั้นน่ะแต่ผมก็ไม่ได้ตั้งใจนี่พี่กันในเพจตลาดเขาแชร์กันเยอะเลยนะคะ พูดแค่นั้นต้องเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอแค่พูดไปดีเขาก็เล่าทั้งอำเภอแล้วก็แค่พูดความจริงไม่ได้ตั้งใจให้ใครโกรธใช่ไหม ลูกค้าหายไปหรอครับผมก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงแล้วแกไม่ได้ตั้งใจแต่คนฟังอะ่ะเขาไม่รู้ใจแกหรอกเขารู้แค่คำพูดและน้ำเสียงของแกที่กระแทกใจเขาในตอนนั้นผมอาจจะเหนื่อยเกินไปจนลืมคิดว่าคนอื่นเขาก็เหน่อยเหมือนกัน ร้านไม่ใช่ว่าอยู่ได้เพราะอาหารอร่อยคนขายก็มีส่วนเหมือนกันคงผมผมต้องเริ่มใหม่แล้วสินะคนเรามันเริ่มใหม่ได้เสมอแหละกัน คุณครับแวะกินข้าวก่อนไหมครับไม่เป็นไรค่ะวันนั้นที่ผมพูดจาไม่ดีใส่คุณผมขอโทษจริงๆนะครับพอดีว่าวันนั้นผมเหนื่อยแต่ก็ไม่ควรพูดแบบนั้นเลยฉันเองอะ่ะก็ไม่ได้โกรธคุณหรอกนะคะแต่คุณก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเขามาซื้อเขาไม่ได้มาขอคุณกินฟรีถ้าคุณพูดแบบวันนั้นน่ะคนฟังอะ่ะเขาก็เสียความรู้สึกครับ ผมเข้าใจแล้วขอบคุณนะครับที่พูดตรงๆผมเห็นรีวิวหลายอันแล้วครับยอมรับเลยว่าผมพูดไม่ดีจริงๆเผลอลมเสียใส่ลูกค้าโดยที่ไม่รู้ตัว อั้น,นที่เขาไม่ได้ผิดอะไรเลยเขามาซื้อแล้วก็จ่ายเงินแต่กลับทำให้เขารู้สึกไม่ดีผมขอโทษจริงๆนะครับจะพยายามปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น ี่ครับขอพิ้นน้ำปลาหน่อยพี่ได้ครับพร้อมครับนี่สิที่เขาเรียกว่าเปลี่ยนจริงผมว่าผมเผ็ดน้อยลงแล้วแหละครับป้าดีละก่อนที่ลูกค้าจะเผ็นหนีไปหมด พี่ครับเ๋ยวหน่อยได้ไหมพี่ลูกค้าก็ไม่เยอะนี่ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีว่ามีคิวก่อนหน้าของคุณลูกค้าต้องรออีกแป๊บนะครับพ่อค้าก็อดทนให้แล้ว อย่าระบายอารมณ์ใส่เขาเลยเนาะใช่พอเขาโมโหก็ดูไม่ดีลูกค้าบางประเภทก็ไม่ไหวจริงๆไม่เป็นไรหรอกครับถือว่าเป็นการฝึกความอดทนไปในตัวแต่ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ให้รอนานเออผมขอโทษด้วยนะครับที่ใจร้อนไปหน่อยพอดีผมหิวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมรีบทำให้นะ ขายดีแบบนี้อะ่ะต้องมีลูกมือแล้วนะจริงหนูมาทีไรก็เห็นพี่หัวหมุนอยู่คนเดียวให้หนูช่วยหาไหมยังไงล่ะครับพ่อขาใจดีอยากได้ลูกมือน่ารักน่ารักขอบคุณนะครับถ้าเกิดมีคนมาสมัครเนี่ยเดี๋ยวพี่ให้น้องกินฟรีจานหนึ่งขอบคุณค่ะหนูโพลแล้วนะคะ แต่หนูคิดว่าน่าจะมีสาวๆมาสมัครเยอะเลย